สี่สิบ ปีนะฮะตั้งแต่ปีสองห้าแล้วก็ท่อ เอ่อท่อขวาสุด ขา
ปลาธรรมชาติพี่น้องประชาชนจะหลั่งไหลมาตกปลาในคลองที่ปทุม นะฮะอาชีพต่างๆจะเกิดขึ้นมานะครับ
เราเราซ่อมเราซ่อมท่อนี้เสร็จแล้วท่อขวาเราซ่อมเสร็จแล้วปัญหาคือสองท่อนี้สภาพใกล้เคียงกัน นะครับแล้วก็เครื่องเครื่องหนึ่งท่อนะครับปัญหาตามมาคือ ให้ทางคุณกิจจาเข้าไปดูนะครับก็ประเมินสถานการณ์ว่า เรามีสองท่ออันนี้ซ่อมเรียบร้อย อันนี้เสร็จแล้วใส่ปลอกใหม่ประกอบเสร็จปั๊บเราก็ดึงเครื่องขึ้นมาเช็คเพราะว่า เมื่อกี้จะเห็นว่ามันหลุดออกจากตำแหน่งมาถึงตรงนี้นะครับแสดงว่าสายน่าจะมีปัญหา
จับในวันเสียอยู่ที่มันมีอยู่ไหมผมตัวตอบเลย
คือ
นี่ผมพูดต่อหน้าเลยผมไม่เอาละทะเลาะกันเพื่อพี่น้องประชาชนผมผมผมพร้อมทะเลาะผมทำให้ ก็นี่แต่อบตไม่ให้ไม่ให้พื้นที่
เทศบาลไม่ใช้เมื่อไหร่
ได้เมื่อไหร่คะ
เอ่อของปีนี้นะปีหกห้าที่บรรจุ
พัดเป็นทองเหลืองครับ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ เกิดจากตอนที่เขาซ่อมท่อครับเศษมันตกลงไป เดี๋ยวเขาต้องถอดทุกชิ้นออกเพื่อจะพันไอ้ตัวส่วนขดลวดใหม่
อันนี้ยังใช้งานได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่
ตัวนี้ที่
แล้วตัวนี้จะไปใส่ตรงไหน
ตัวนี้คือใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะย้ายเราจะย้ายตัวตัวกลางไปไว้ท่อที่ซ่อมก่อน เพราะว่ามันต้องมีใช้งานได้ก่อนเครื่องหนึ่งตอนนี้ใช้ได้ซ่อมสองท่อตัวนี้ ตอนนี้ใช้ได้เฉพาะตัวนี้เดี๋ยวจะยกจะยกของตัวนี้
แล้วแล้วเพื่อใช่ไหมท่านเพื่อสูบออกสูบออกคลองรังสิตโอเค
แล้วแล้วท่อแนวนอนเนี่ยข้างล่างก็หลุดไปหมดแล้วเริ่มเริ่มเป็นมีอาการคือผุผุ
ที่ที่ตามรูปนี่เราลงไปถ่ายรูปข้างล่าง
ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ลึกลงไป
โอ้ยังวัยรุ่น
ไหวนะไหวนะ
เป็นเป็นบ่อฝั่งนี้ครับจะมีท่อ คือเปิดได้แค่สองเครื่อง เพราะว่าของของแท้ถ้าเปิดเครื่องสามรถแน่นอน
เนี่ยแป๊บนึงนะ ห้าสี่สามสองครับผม ค้างไว้นะครับ
คือต้องต้องเข้าใจนิดนะวันนี้ที่เข้ามาฟังเนี่ยเพราะว่าปัญหาในเมืองเอกเนี่ยนะฮะหลายๆฝ่ายที่เราได้รับจาก ผู้นำนะฮะทั้งแปดโครงการ นะครับเพราะว่าปัญหาคือต้องแก้ปัญหาน้ำฝน นะที่จะลงมาเตรียมรองรับอีกสองเดือนข้างหน้า นะฮะแล้วปัญหาที่เจอก็คือซ้ำๆซ้อนๆว่าการระบายน้ำฝนออกจากผิวการจราจรบ้างออกจากในเมืองเอกบ้างนะมันติดขัดอะไรแต่วันนี้เราก็มาเจอแล้วว่ารู้ว่าถ้าที่เนี้ยจุดนี้มันจุดสำคัญเป็นจุดที่ต่ำที่สุดที่น้ำในเมืองเอกต้องไหลมารวมมันที่นี่
ค่ะ
นะครับแล้วจำเป็นต้องสูบจากจุดนี้สถานีสูบน้ำจุดนี้ออกเพื่อเข้าผ่านระบายไปคลองรังสิตให้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับแต่มันติดขัดที่ว่าอุปกรณ์ต่างๆเครื่องสูบน้ำที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะทำงาน
อืม
นะครับเพราะเขาเรียกอะไร submerse หรือเปล่าที่มันเสียอยู่ต้องซ่อมโดยเร่งด่วน
ค่ะ คือเครื่องสูบน้ำเสีย ท่อผุพัง เพราะว่าใช้งานมาเกือบสี่สิบ
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ตรงนี้เนี่ย อบจ.จะเข้ามาช่วยดูแลได้ยังไงบ้าง ไม่ให้น้ำท่วมเมืองเอก
คือผมผมดูนะถ้าเข้าไปตามตามระบบเนี่ยนะฮะมันไม่ทันในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่มันช้าภายในสองเดือนเนี่ยยังไงก็ไม่ทัน
ค่ะ
ถ้าไปมัวกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างก็บอกทางผู้รับผิดชอบและคุณตัวเนี่ยซึ่งรับผิดชอบระบบที่ระบายน้ำฝนเนี่ยนะครับให้รีบดำเนินการทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหาให้เครื่องสูบน้ำทั้งหมดเนี่ยกลับมาใช้ได้ให้ทันภายในสองเดือน
อืม
ก็ได้ข้อสรุปมาแล้วว่าในจุดเนี้ยถ้าจะซ่อมทั้งหมดให้ระบบใช้ได้นะใช้งบประมาณประมาณหกแสน
ค่ะ
นะครับก็เราก็โอเคผมก็รับปากอยู่แล้วว่าในงบหกแสนบาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามกลับไปดำเนินงานจัดสรรมาให้แต่ถ้าเบิกงบประมาณไม่ได้
ค่ะ
เราก็จะหาพรรคพวกมาช่วยกันเพื่อจะทำให้โครงการนี้สำเร็จให้ทันแล้วผมเชื่อว่าจะให้เสร็จแล้วทำให้เสร็จทั้งหมดเนี่ยภายในหนึ่งเดือนที่คุยกันไว้นะฮะเพราะนั้นก็ให้ช่างรีบทำไปเลยนะครับทำเลยแล้วเดี๋ยวส่วนเรื่องเงินค่าจ้างซ่อมทั้งหมดหกแสนเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้
ค่ะ ค่ะคือเป็นการบำบัดทุกข์
นะฮะ ครับ
บำรุงสุขให้กับประชาชน
ครับ ครับ
ในช่วงที่น้ำฝนกำลังจะมาตรงนี้
ใช่แล้วก็เราก็กำลังเตรียมไว้อีกว่าถ้าเกิดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันยังระบายช้ามันก็จะไปเกิดน้ำท่วมขังในผิวการจราจรซึ่งตอนนี้อบจ.ก็ได้เตรียมรถสูบน้ำเคลื่อนที่เอามาแก้ปัญหานะให้ผิวการจราจรเนี่ยน้ำท่วมรถต้องเคลื่อนได้ใช้ได้นะครับแล้วก็ทางหลักหกนะก็พร้อมแล้วที่จะเข้ามาดูในการนะทางอบตหลักหกลอกท่อระบายน้ำทั้งหมด
อืม เช็คนิดหนึ่งเทศบาล เทศบาลเทคเทค
เทศบาล
เทค ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่
ห้าสี่สามสอง
ค่ะ
ฮะซึ่งซึ่งในการล้างท่อระบายน้ำทั้งหมดเพื่อให้น้ำไหลสะดวกเนี่ยทางเทศบาลหลักหกก็รับแล้วว่าในส่วนนั้นเขาจะไปดำเนินการเพราะนั้นเราร่วมมือกันทั้งหมดเพื่อดำเนินการผมเชื่อว่าฝนครั้งนี้พี่น้องชาวเมืองเอกต้องไม่เดือดร้อน
อืม ค่ะ เครื่องสูบน้ำ